สวัสดีค่ะ พี่น้องนักสะสมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากทางช่องรุ่งเรืองชาแนล2513 วันนี้จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 9 และเหรียญ 25 สตางค์ไม่ต้องแปลกไม่ต้องตลก ดูเพียงแค่ปีพศ ปีพศอะไรบ้างนั้น เชิญติดตามรายละเอียดจากแอดมินวุฒินันท์ได้เลยค่ะ
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องรุ่งเรืองชาแนล2513นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ และรบกวนนะฮะกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ คลิปเราทำเป็น2ช่วงนะครับช่วงแนะนำให้ความรู้กับช่วงที่ ประกาศรับซื้อนะครับ ก่อนอื่นมาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี B85 B86 B87 B88 B89 B90 B91 B92 B93 และ B94 นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรายังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูนะครับตามรายการที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับ และการส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ให้ส่งมาในเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับ ทาง ID Line ของเรานะครับ ID Line เราให้ไว้ช่วงต้นคลิปนะฮะ และบางช่วงในคลิปนะครับ นะครับ การติดต่อให้ติดต่อมาทาง Line นะครับ นะอย่างที่บอกไว้ ID Line ให้ไว้ช่วงต้นคลิปนะครับ นะครับ ส่งมาสอบถามข้อมูลหรือส่งมาประเมินราคา ให้ส่งมาในเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับ นะหวังว่าพี่น้องนักสะสมนะฮะคงจะเข้าใจนะครับ นะครับให้ทำตามกฎตามระเบียบนะครับที่เราบอกไว้นะครับ พอวันวันหนึ่งนะฮะ FC ส่งรูปมาประเมินราคาหรือสอบถามข้อมูลทางไลน์ของเรานะครับ วันละเป็นพันท่านนะครับ แล้วเราก็ ตอบให้ทุกท่านนะครับตาม คิวนะตามคิวนะครับ นะไม่ว่าจะช้าหรือเร็วนะเรายืนยันเราตอบให้ทุกคนนะครับ นะ เหรียญไหน ตรงกับที่เราประกาศรับซื้อเราจะประเมินราคาให้ทันทีนะครับ นะไม่ต้องห่วงนะครับ ครับเมื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูช่วงที่เรา แนะนำให้ความรู้กันก่อนนะครับกับ FC มือใหม่นะครับ ก่อนเก็บสะสมนะครับจะได้เรียนรู้และเข้าใจนะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคานะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9นะครับ นะ เหรียญ10 บาทรัชกาลที่9นั้นนะครับ เนี่ย เป็นเหรียญ2สีนะครับนะมีไส้ในทองเหลืองนะครับ นะนี่คือด้านหน้านะครับของเหรียญ10 บาท นะครับรัชกาลที่9นะครับ นะ เหรียญ10 บาทรัชกาลที่9นะครับ นะฮะ มีด้วยกัน2แบบนะครับ นะเป็นพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับ นะครับนี่คือด้านหลังนะครับ ของเหรียญ10 บาทที่เรามาแนะนำวันนี้นะครับ นะ คือด้านหลังเป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ นะ ไม่มีการ ปั๊มนะครับ นะ ไม่มีการปั๊มนะ ครับ นะ การสังเกตดูนะครับ นะ เหรียญที่เป็น เหรียญตัวเปล่านั้นนะครับนะ สังเกตดูไส้ในทองเหลืองนะครับ จะไม่มีรอยลบหรือขูดขีด นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับ มิจฉาชีพนะครับมีการดัดแปลงเหรียญนะครับ นะครับมีการดัดแปลงเหรียญขูดลบเจียนะครับทำสารพัดนะฮะ นะครับการดู เหรียญไส้ในทองเหลืองนะครับที่เป็นตัวเปล่านั้นนะครับ จะไม่มีรอยขูดขีด นะครับ เนื้อเหรียญจะเป็นเหรียญดิบนะครับจะเป็นเหรียญดิบนะครับ นะ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ นะดูเป็นธรรมชาตินะครับ ลักษณะเหรียญที่เรามาแนะนำนี้นะครับมีการเล่นหานะครับและมีราคานะครับค่อนข้างสูงนะครับ นะฮะ ครับหวังว่านะครับพอจะได้ความรู้กับช่วงแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ช่วงเราประกาศรับซื้อวันนี้คือเหรียญ1 บาทนะครับ นะ1 บาทรัชกาลที่9นะครับ ปีพ.ศ. 2529นะครับ เหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2529นี้นะครับมีด้วยกัน2บล็อกนะครับ บล็อกแรกนะครับ เราให้ราคา200 บาท นะในกลุ่มนักสะสมจะเรียกบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ ช่อฟ้าสั้นยังไงสังเกตดูนะครับ บนหลังคาโบสถ์นะครับ นะ ช่อฟ้าที่โผล่ออกมานะครับ นะบางเหรียญแทบจะไม่มีเลยบางเหรียญก็มีให้เห็นแบบตัวอย่างที่เรา มาแนะนำนะครับ นะยก มาแนะนำนะครับ นะครับ ช่อฟ้าสั้นนี้นะครับเราให้ราคา200 บาทนะครับให้ราคา200 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกแบบหนึ่งนะครับแบบที่เราประกาศรับซื้อวันนี้เช่นกันนะครับ นี่คือบล็อกช่อฟ้ายาวนะครับ บล็อกช่อฟ้ายาว นะสังเกตดู ตรงที่หลังคาโบสถ์เช่นกันนะครับ นะ บล็อกนี้นะครับจะเห็นช่อฟ้าชัดเจนนะครับ นะครับต่างกับบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ เราให้ราคานะครับ นะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ สภาพผ่านการใช้งานมามากนะครับราคาก็ ต่ำลงไปนะครับ นะต่ำลงไปนะครับถ้าสภาพสวยเราให้ราคา 1,000 บาทนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูเหรียญ25 สตางค์เช่นกันนะครับที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ปีพศแรกนะครับที่เราประกาศรับซื้อนะครับคือเหรียญ25 สตางค์ปีพศ2551นะครับ นะปีพศ2551นะครับ เป็นเนื้ออลูมิเนียมปอนสีทองเหลืองนะครับ ด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับ ด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับเราให้ราคานะครับ500ถึง 2,000 บาท นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพเช่นกันนะครับ นะครับขึ้นอยู่กับสภาพเช่นกัน สภาพไม่ผ่านการใช้หรือผ่านการใช้มานะค่อนข้างน้อยนะครับ นะราคาก็รับกันไป 2,000 บาทนะครับ นะครับ ปีพศ2551นะครับ นะเนื้ออลูมิเนียมสีทองเหลืองนะครับ ด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับ ครับมาดูเหรียญ ต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็คือปีพศ2542นะครับ เหรียญนี้นะครับ ปีพศนี้นะครับไม่ต้องแปลกไม่ต้องตลกนะครับ นะ ดูแค่พศอย่างเดียวนะครับถ้ามีพศตามนี้นะครับ เราให้ราคา 3,000 ถึง 6,000 บาท นะฮะ 3,000 ถึง 6,000 บาท ถ้ามีนะครับ เหรียญทุกพศที่เราประกาศรับซื้อในวันนี้นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้ทาง Line ID ของเรานะครับ เราบอกไว้ข้างต้นแล้วนะครับ นะ Line ID เราอยู่ช่วงไหนนะครับช่วงต้นคลิปเลยนะฮะ นะครับติดต่อมาทาง Line นะครับ ID Line ให้ไว้แล้วนะครับชัดเจนนะครับพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะครับ กฎกติกาเราก็ไม่ยากนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาหรือสอบถามข้อมูลนะครับให้ส่งมาในเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ นะครับ ยืนยันเราตอบให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าเป็นเหรียญตามที่เราประกาศรับซื้อนะครับ นะเราจะประเมินราคาให้นะครับทันทีนะครับ นะแล้วก็ตกลงราคากันนะครับ นะว่าคุณพอใจขายไหมหรือยังไม่พอใจก็เก็บไว้ก่อนได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ครับมาดูอีกหนึ่งพศนะครับที่ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เหรียญ25 สตางค์นะครับปีพศ2544นะครับ นะ ปีพศ2544นะครับ ให้ราคานะครับตั้งแต่ 3,000 ถึง 6,000 บาทเช่นกันนะครับ นะครับ 3,000 ถึง 6,000 บาทเช่นกันนะครับ ไม่ต้องแปลกนะครับ นะดูแค่พศอย่างเดียวนะครับ นะไม่มีตำหนิอะไรนะครับดูแค่พศอย่างเดียวนะครับ ในวันนี้ที่เราประกาศรับซื้อ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาท หรือเหรียญ25 สตางค์นะครับ ดูแค่เพียงปีพศเท่านั้นนะครับ นะถ้ามีนะครับ ท่านใดมีสนใจจะขายนะครับ ร้านของเรายินดีรับซื้อนะครับนะแล้วเราก็ยืนยันว่าทางร้านเรานะครับ รับซื้อทุกชนิด เหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะครับ นะ คลิปไหนประกาศรับซื้อแสดงว่าเรารับซื้อจริงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว นะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ